สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องบึงกุดเขาค่ะ สมาชิกของเรามีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chayada แหลมคมเลขที่ สิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบามินตรา ภูยิหวาเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวเจนจิราบึงลอยเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูประวัติและความเป็นมาของบึงกุดเขาค่ะ ที่มาและความสำคัญของบึงกุดเขานะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจะทำให้ทราบถึงความเป็นมาธรรมชาติท้องถิ่นของบึงกุดเขาที่สร้างมาหรือมีมาตั้งแต่อดีต เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาค่ะ
ค่ะ ซึ่งโครงงานนี้คณะผู้จัดทำได้มีการออกสำรวจสถานที่บึงกุดเค้าและมีประวัติ จนถึงปัจจุบัน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ต่อยอดความรู้ หรือความสนใจเกี่ยวกับบึงกุดเค้าค่ะ เขามีพื้นที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ไร่ ในปัจจุบันบึงกุดเค้าได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณบึงให้เป็นสวนสาธารณะ สร้างศาลาที่พักและสวนสุขภาพ เพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ออกกำลังกายของคนในชุมชนค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้เห็นความสำคัญของบึงกุดเค้า สอง เพื่อได้รู้จักประวัติความเป็นมาของบึงกุดเค้า สาม เพื่ออนุรักษ์และสืบสาน
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้มีการเปลี่ยนชื่ออำเภอมัญจาคีรีเป็นอำเภอกุดเขา คงเนื่องมาจากที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ในตำบลกุดเขา ซึ่งมีบึงขนาดใหญ่ มีปลาชุกชุม และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้มีทางราชการได้เปลี่ยนชื่ออำเภอกุดเขา และได้ใช้ชื่ออำเภอมัญจาคีรีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ดอกบัวแดงเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของบึงกุดเค้า ซึ่งอบต.กุดเค้านำโดยนายกอบต.กุดเค้าได้ให้ความสำคัญถึงแหล่งการท่องเที่ยว จึงมีการจัดทำคูกั้นน้ำเพื่อให้ดอกบัวในสระที่มีอยู่แล้วได้เจริญเติบโตมากขึ้น
ที่สำคัญบึงกุดเขายังสามารถสร้างอาชีพทางประมง และสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วย นี่คือสถานที่กรองน้ำที่ทางอบต.สร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชำระร่างกาย และใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
พวกเราขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวบึงกุดเขานะคะ มีทั้งสวนสาธารณะแล้วก็คาเฟ่ริมบึงนะคะ คาเฟ่ริมบึงชื่อว่า
นาเฮาเดอร์ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ